ครม.ปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันเด็กเล็กถึงป หก ครับตามขนาดของโรงเรียนนะครับในอัตรา ยี่สิบสองถึงสามสิบหก บาทต่อคนต่อวันครอบคลุมนักเรียนจำนวนกว่า ห้าจุดแปด ล้านคนนะครับครม.ครับไปดูเลยปรับเพิ่มมีสี่ระดับด้วยกัน
ครับ
ระดับแรกครับโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนหนึ่งคนถึงสี่สิบคนใช้เงินค่าอาหารกลางวันสามสิบหกบาทต่อคนต่อวันนะครับโรงเรียนที่มีนักเรียนสี่สิบเอ็ดคนถึงหนึ่งร้อยคน ให้เงินค่าอาหารกลางวันยี่สิบเจ็ดบาทต่อคนต่อวัน ถ้ามีหนึ่งร้อยคนขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับใช้เงินค่าอาหารกลางวันยี่สิบสี่บาทต่อคนต่อวันถ้ามีนักเรียนตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนขึ้นไป ใช้เงินค่าอาหารกลางวันยี่สิบสองบาทต่อคนต่อวัน นอกจากนี้ครับก็ยังอนุมัติหลักการในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณหกหกนะครับเพื่อสำรองจ่ายในกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นด้วยนะครับ โดยอัตราค่าอาหารกลางวันตามขนาดของโรงเรียนจะครอบคลุมนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงป หก ของโรงเรียนประถมศึกษาห้าสังกัดนะครับนักเรียนก็ประมาณห้าล้านกว่าคน ก็จะมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทนี่แหละครับ
ครับ
รวมทั้งที่อปทจัดตั้งขึ้นเองหรือรับถ่ายโอนมานะครับสามโรงเรียนสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนและสี่สถานศึกษาสังกัดการศึกษานอกระบบ
อืม ครับ
แล้วก็ห้าครับสถานศึกษาสังกัดกรมพัฒนาสวัสดิการและ เอ่อขออภัยครับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งเขาบอกว่าการปรับในลักษณะนี้นะครับจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนช่วยให้การบริหารงบประมาณเป็นไปอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับขนาดโรงเรียนและจำนวนนักเรียนครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะท่านผู้ชมถือว่าครอบคลุมนะทั้งห้ากลุ่มเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศเลยแหละ
ครับ อืม
แล้วในขณะเดียวกันเขาอาจจะมองดูว่าเอ๊ะทำไมนักเรียนน้อย รายหัวทำไมมันมากกว่าเพราะแน่นอนมันก็เป็นตามอุปสงค์อุปทานยิ่งจำนวนมากอะของมันก็ยิ่งถูก
ครับ เวลาไปซื้อ
ใช่ใช่ใช่
ของเยอะๆนะกะปิน้ำปลาข้าว
อ่า
หรือว่าเวลาไปจ้างแม่ครัวมาทำเนี่ย
อะไรพวกเนี้ย ครับ
คือถ้ามีเด็กเยอะเนี่ยเขาก็จะคิดราคาถูก เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่มีเด็กน้อยก็อาจจะต้องได้เงินมากหน่อย
อ่า อืมใช่ใช่
เพราะว่าเวลาไปซื้อมันจะซื้อแพงกว่า
ใช่
โรงเรียนที่มีเด็กเยอะ
ใช่ถูกต้อง
นะครับก็ถือว่าจะทำให้น้องๆลูกหลานของเราอ่าได้กินอาหารที่
ครับ อ่า
น่าจะดีมากขึ้นนะ
ใช่ใช่ดีมากขึ้นนะ
จริงๆหลายๆโรงเรียนที่เราเคยไปดูงานเนี่ยคือเขาได้รับงบมาจากภาครัฐส่วนหนึ่ง
ครับ
และโรงเรียนบางทีเขามีการปลูกผักมีการเลี้ยงปลา
อืม ใช่ใช่
นะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการเงินของโรงเรียนเอง
อือฮะ
มาเติมค่าอาหารกลางวัน
มาเติมให้น้องๆอืม
ก็ทำให้เด็กเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มมากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละโรงเรียนที่จะไปบริหารจัดการกันต่อ
ใช่ ใช่ใช่